ผมเริ่มเล่นยกเวทประมาณช่วงประมาณม สี่ ก็คือตอนนั้นคือยังไม่เข้าวงการผมเข้าตอนม ห้า เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว เป็นคนกรุงเทพครับคือเกิดที่กรุงเทพแต่ว่าไปโตที่ปทุมธานีครับ โอ้แบบกำลังแบบเฮ้ย มีกล้ามมันเท่มีกล้ามมันเท่อยากได้ ก็เลยพยายามเล่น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 เสร็จปุ๊บก็ไม่ได้เกิดผลอะไรถามว่าใหญ่ไหมใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อที่สวยงามชัดเจนหรือว่าเราไปสามารถที่แข่งเขาได้ ทำไมเล่นฟิตเนสแล้วต้องมี buddy ใช่ไหมครับคือ buddy เนี่ยเขาจะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูในเวลาเดียวกันได้สมมุตินะครับเวลาเพื่อนเราไม่ไหวแล้วแบบเอ้ยไปไปไอเราก็เชียร์เฮ้ยไปดิไปไปขึ้นได้ได้ขึ้นได้ไปเพื่อนเพื่อนแบบคือเพื่อนเขาก็เหมือนว่าจะมีแรงจูงใจแบบเฮ้ยแม่งมีคนเชียร์อยู่ข้างหลังไปไปจนเขาได้เซตสุดท้ายอ่าโอเคในแก๊งผมเนี่ยก็จะมีอยู่สามคน
ก็อย่างต๊อบใช่ไหมครับ ก็ตอนแรกที่เข้ามาดูให้เขาก็มีปัญหาทั้งตัวเลยครับ เพราะ body แบบเหมือนกับคนธรรมดาเพิ่งมาเล่นเงี้ยครับ อืม
โอเคครับโชว์ครับ
นะฮะอืม
อ่าครับ
อย่างอกนะครับ ความหนามันก็ยังไม่มีมากครับ คือตอนแรกที่มาเล่นเนี่ยก็คือไม่มีเลย แต่พอมาเล่นได้ประมาณกี่เดือนนะครับประมาณ
ประมาณหกหกเดือน
ประมาณหกเดือนนะครับ
ประมาณหกเจ็ดเดือนครับคือพี่เป็นเขาจะเล่นมาก่อนผมสี่ปีแล้วอันนี้พี่เป็นเขาจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกการเล่นการอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะ
คือตัวผมนี่เพลงเพลงนี่มาจากผมเป็นเคยเป็นแชมป์งัดข้อมาก่อน คือแขนใหญ่กว่าตัว
นี่ครับ พี่เอกครับเป็น buddy คนนะครับมีผลงานแล้วบ้างพี่เอกตอนนี้
ก็มีเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มีอัลบั้มทำเพลง
อัลบั้มอัลบั้มอะไรเอ่ย
กล้ามใหญ่ใจดี พี่ชายกล้ามใหญ่ใจดี มามาคนดีมารักกับพี่เอาไหม ไม่ว่าน้องจะเดินไปไหน
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
พี่จะคุ้มภัยให้น้องคนดี
คือเราจะเล่นเฉพาะวันหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วเวลาในการเล่นเราจะอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีถึงประมาณ
ถึง หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
เรื่องอาหารนี่ก็พวกผมก็จะฟิตกันมากเลยครับ
ใช่
ครับ อย่างเป็นคนปกติคือกินวันละสามมื้อ
สามสี่มื้อใช่
กินไขมันทุกมื้อ อย่างตอนนี้กินวันละหกมื้อแต่แทบจะไม่มีไขมันเลยเงี้ยครับ
วันหนึ่งกินกี่มื้อ
เก้ามือครับ
เก้ามื้อใช้เงินค่าอาหารการกินวันละกี่ร้อย
จนแน่ๆครับหกร้อยครับ
ก็จะต้องเป็นคนที่มีมีมีฐานะการเงินนิดหนึ่งอ่ะหมายถึงว่ามีพอที่จะกินพอที่จะใช้แล้วก็มีเวลาที่จะฝึกซ้อมนะครับ
สำหรับตัวผมนี่คือตั้งแต่ที่ผมเล่นมานี่ ถามว่าท้อไหมคือว่าท้อมั่งไม่ท้อมั่งครับผมแนะนำว่าให้ไป relax ก็คือดูหนังฟังเพลงกินข้าวอะไรเงี้ยครับ มันจะช่วยเรา ฟื้นฟูได้มากขึ้นเงี้ยครับการพักผ่อนนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับ ต้องนอนวันหนึ่งประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ
ไปเล่นให้ได้เหมือนขาเล่นให้ได้เหมือนขาไปขึ้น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 เออ โอ้
องค์ประกอบของนักกีฬาเพาะกายอะถ้าทุกคนทำได้เหมือนกัน มันก็จะก้าวไป ก้าวไปได้ใกล้เคียงกันหมด อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะหนึ่งนะฮะเรื่องของ สภาพครอบครัวนะฮะแฟนไม่ชอบที่มีรูปร่างที่ใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยฮะแฟนไม่เข้าใจ ก็ให้เลือกระหว่างเพาะกายหรือว่า หรือว่าแฟนจะให้อันไหนฮะส่วนมากแฟนจะโดนเขี่ยออกทุกคนนะฮะถ้าให้เลือกอย่างนี้
อืมเวลาเล่นเพาะกายคิดอะไรคิดอะไรอยู่ใช่ไหมครับคิดอย่างเดียวเฮ้ยต้องใหญ่เว้ยต้องใหญ่ฮะ ได้อย่างเงี้ยครับ
สู้ไหม
สู้มา
สู้ไหมสู้โอเค
มาเนี่ยครับคือท่าประจำของพวกผมครับ อีกทีมาผมสู้ไม่สู้มา
อ่ะสู้ไหมสู้สู้ สู้ สองทีสองที เก้าเก้าเก้าทีนึงทีนึง
เบาเบาๆนะเบาๆเบาๆ
ไปช้าช้าไปออกแรงออกแรงมีแค่นี้เหรอ เนี่ยครับกระตุ้นไงครับนี่คือการกระตุ้นครับมีแรงแค่นี้เหรอ ไหวไหมไหวไหม
เวลาเราเล่นกีฬาเพาะกายนะครับมันจะมีหลายองค์ประกอบมีทั้งเสียง มีทั้งเหงื่อมีทั้งแบบ เอออาการอาการแบบเจ็บปวดแบบคือแบบเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วแต่ยังไงเราก็ต้องเล่นเซตต่อไปอย่างสมมุตินะครับเล่นเล่นอยู่โอ้ยเหงื่อท่วมตัว ท่วมแบบคือเหงื่อออกเยอะมากจริงๆแล้วเวลาเล่นนะครับสมมุติเล่นเล่นขานะครับตัวสควอตที่เขาเล่นอยู่นะครับเวลาเล่นถีบถีบไปแล้วเวลาแบบคือไม่ไหวแล้วมันต้องมีอาการแบบว่าส่งเสียงแบบเอ้ยคือแบบร้องเพื่อแบบว่าให้มันผลักออกไปให้ได้เมื่อตอนทีสุดท้ายคือแบบมันแบบไม่ไหวแล้วจริงๆถึงต้องร้องครับคือมันฝึกให้เราอดทนเป็นคนเข้มแข็งได้ด้วยนะครับ สามารถ รับอะไรที่มันหนักๆได้ในชีวิต ห้า หก เจ็ดลงแปดช้า ถามว่าเรา ละจากสิ่งตรงนี้ได้ไหม
สองนะหนึ่ง สอง
ผมพูดตรงๆนะครับว่าละไม่ได้เพราะว่าใจเรามันชอบอยู่แล้วใจเรามันต้องการที่จะเดินทางสายนี้ด้วยคือเป็นดาราด้วยเป็นนักกีฬาด้วย คืออยากต้องการไปด้วยกันสองทางและการที่ผมเป็นนักกีฬาผมเป็นนักเพาะกายใช่ไหมครับกล้ามเนื้อดีเออเห็นชัดทุกส่วนแล้วเราก็สามารถประยุกต์ใช้กับงานของเราได้อย่างเช่นเดินแบบถ่ายแบบอย่างเงี้ยนะครับก็คือ ถ่ายแบบเดินแบบนี้เขาต้องการผู้ชายที่มี body ที่ดีแต่ถ้าเกิดเออเป็นพวกหนังหนังหนังหรือละครเขาก็อาจจะ เอ้ยต๊อปใหญ่เกินไป ต๊อปลดลงมาหน่อยเราก็สามารถ lean ให้ได้คือถามว่า ตอนนี้ผมใหญ่ไหมผมผมบอกได้ว่าผมใหญ่แต่ถ้าเกิดวันใดที่ผมลีนแล้วคือการ diet ต้องตัดอาหารตัดข้าว ตัดคือเอาเอาง่ายๆคือก็คือเอาง่ายๆตอนช่วงลดน้ำหนักครับคือตัวต๊อบจะเล็กจะ soft ลงมาบางแต่กล้ามเนื้อจะเห็นชัดความฝันสูงสุดนะครับก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการด้าน ด้านเออวงการบันเทิง แล้วก็แบบว่าไปเป็นชื่อเสียงให้กับทีมชาติอย่างเงี้ยครับ
ในเอเชียแล้วตอนนี้ เราแบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยเราตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งเราชนะได้คะแนนถ้วยรวมมานะครับ ระดับโลกก็มีมีผมหนึ่งคนนะฮะที่เป็นที่หนึ่งของโลกเลยในรุ่นแปดสิบกิโลกรัมการที่คุณจะมีเหรียญระดับนานาชาติเนี่ยมันยังไม่ได้เพราะว่าบางคนในนานาชาติเขาเล่นมาเป็นสิบปีอย่างเงี้ยอย่างต๊อบเนี่ยถือว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย ถือว่าดีมากเพราะว่าเขามีแนวทางการฝึกที่ถูกต้องแล้วก็มีความรู้ที่ทันสมัยครับ มาถึงปุ๊บไม่ต้องไปไปแสวงหาอะไรมากเลย
ผมไม่ท้อครับ คือผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดผมจะทำอะไรให้ได้สักอย่างนะครับ ต้องทำให้ให้มันให้มันสำเร็จ คนเราเวลาจะทำอะไรควรที่จะมีเป้าหมาย เวลาเรามีเป้าหมายเสร็จปุ๊บเราต้องเดินให้มันถึงจุดจุดตรงนั้นให้ได้ที่แบบว่าเราต้องคือเราต้องเดินไปให้ถึงนะครับ